อวบๆ ฉ่ำๆ เฉาะๆ น้ำหยดติ๋งๆ พี่น้องจ๋า เห็นบ่ สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่า ลูกอีสานสุรินทร์ ถิ่นลูกกุลาพี่น้องจ๋า มาจากแดนทุ่งกุลา วันนี้จะพามาทำอะไรพี่น้องจ๋า นางงามนะ แล้วก็เก็บบักหอยตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องจ๋า เห็นไหม บักหอยนางรมที่ใหม่ ที่ใหม่พี่น้องจ๋านะ ตรงนี้เขาไม่ห้ามเราเก็บได้ ระวังตรงที่เขาห้ามด้วยเนาะพี่น้อง เรามาเก็บกันแล้วก็จะกินกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นไปดูบรรยากาศตอนที่เราเดินมา บรรยากาศสวยมาก แล้วก็แดดดีแฮงพี่น้องจ๋า เบิ่ง มีแต่ดงบักหอย มีแต่ป่าบักหอยเด้อพี่น้อง เห็นบ่ มีแต่บักหอย บักหอย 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 มีเยอะมากที่ประเทศฮอลแลนด์พี่น้องจ๋า เราพาพี่น้องไปดูกันก่อนนะ แล้วเราจะมาแกะกินกันพี่น้องจ๋า มาถึงทะเลแล้ว เราจะมาเก็บหอยกัน บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม นางงามมาแล้วค่ะ วิวสวยมากท่านผู้ชมค่ะ ปุ่นป่าดงหอยไปเร็วๆ โอ้ย หอยหลายไปสูง จะเอาหน่วยใดก่อนดีกว่า โอ้ย สิได้ฟ้อนนี่พี่น้อง นี่จ้ะ บ่อึดบ่อยากบักหอย มีแต่บักหอย มีแต่บักหอยอ่อยต่อยพี่น้องจ้ะ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวเราไปเก็บกันแล้วเราไปแกะแล้วเราไปกินกันเลย เดี๋ยวจะทำเป็นสองคลิป คลิปเก็บแล้วก็คลิปกินนะพี่น้อง ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเด้อพี่น้องนี่ บักหอยนางรมพี่น้องจ๋า อันนี้เจอกันอีกแล้วที่เก่าเวลาเดิม ไม่ใช่ที่เก่าที่ใหม่พี่น้องจ๋า สุดเขต สุดขอบทวีปของประเทศนั่นน่ะเลย ประเทศฮอลแลนด์ ฝั่งไปฝั่งทางนู้นก็เป็นประเทศอังกฤษนะท่านผู้ชมขา พี่น้องจ๋า มาเก็บกันดีกว่า เดี๋ยวมันฮ้องจับแจ๊บจับแจ๊บ บักหอยพี่น้อง บักหอย หอยนางรม This is นางงามบ่ใส่อันนั้นแหม โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไร What we do today?
We go for the oysters.
เอาเก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ เร็วทุกคน นี่เก็บบักหอยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวบักหอยมันตัวน้อยใหญ่เลย โชว์ซิ โชว์ซิ big, how big?
It's a one, two, three.
สาม พี่น้องจ๋า นี่บรรยากาศเดี๋ยวจะเอาเก็บเลยค่ะ พี่น้องจ๋า เต็มไปหมดเลยนี่จ้ะ นอนเอามองเองแม่ง
It's smaller here.
น้อยๆ แหละจังดี มันบ่น้อยดอก นั่งว่า พี่น้องจะเบิ่งบักหอยจ้ะ เก็บเลย เก็บไวๆ นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ย เห็นบ่นี่ พี่น้องจ๋า เก็บเลย เต็มหม้อแล้ว เต็มหม้อแล้วเราก็กลับค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวเบ้อเอฟเลยเนี่ย นี่จ้ะพี่น้องนี่บิมนี่ big มากเลยนี่ไม่ต้องไปเคาะมันนี่นี่ take this one นี่ค่ะเก็บเลยค่ะโชว์ซิเนี่ยเห็นไหมโชว์เห็นไหมใหญ่มากอวบมากเลยเนาะ big เลยเนาะ
Yeah.
so big เอาเร็วๆพี่น้องจ๋าเก็บเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งมันเต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้องจะเบิ่งเดี๋ยวมันห้องจุบเจียบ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 ข่อยมักต้นน้อยๆซ้ำนี่นะนี่จ้ะพี่น้องมันสิบาดมือจวดเลยเด้นี่เต็มไปหมดเลยจ้ะท่านผู้ชมขานะมาเดินมาสอนกันเก็บเด้อคันสิหลายป้านี่พี่น้องจ๋าจะเบิ่งคันสิหลายป้านี่ก็ต้องมาช่วยกันเก็บนะคะไหนนางงามได้เยอะนั้นท่านผู้ชมค่ะนี่จะอู้ตัวใหญ่แห้งเว้ยมันนี่ so big มากเลยเนี่ยสิกินไหวปะคะนี่
Yeah, but it is.
สองตัว
You want?
You want eat ไหมอ่ะ big มากเลยโชว์สิเนี่ยมันใหญ่แห้งเลยสิกินไหวปะคะเนี่ยกินบ่ไหวเด้อค่ะยืนงงเด้อดงบักหอยเด้อบัดที่นี่พี่น้องจ๋าอันนี้ไม่ใช่ที่เก่าเวลาเดิมนะจ๊ะเป็นที่ใหม่เราเสาะหาที่ใหม่นี่กำลังดีเลยพี่น้องจ๋านี่จ้ะ
It's small but good, I think.
Yes, take the round one อ่ะราวๆนะคะ take the ราวๆนะคะคอยสิมักจังซี่นี่เวียมจังซี่นี่กำลังดีเลยนี่นี่ข้อยมักสิก็สิเก็บไปเอ็นแกะกินเดี๋ยวนี้บ่อึดบ่อยากเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งนะมันห้องจุบเจ็บจุบเจ็บยบเงียบยบเงียบเต็มไปหมดเลยนี่เห็นบ่พุ่นน่ะเต็มไปหมดเลยจ้ะมาเด้อไปสิเก็บเอาหลายนี่นี่น้อยๆนี่กำลังดีนี่กำลังแซ่บนี่ไผอยากมักตัวใหญ่ๆก็แกะเลยจัดเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเราก็จะได้เต็มหม้อแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมหม้อเพิ่นก็เอามาใหญ่ๆอีนางงามนี่กำลังดีเลยเห็นบ่พี่น้องป๊าดสัวนี่จ้ะเออนี่กำลังดีเลยนี่กำลังดีเลยพี่น้องเห็นบ่นางงามของเราเก็บไปนะคะท่านผู้ชมเก็บนะคะเก็บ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 พี่น้องจ๋าเก็บเอายืนงงในดงบักหอยมันมีเรืออยู่ตรงนั้นด้วยนะวิวสวยมากเลยพี่ไหนโชว์สินางบอกว่าใหญ่มาก เลยสองตัวพี่น้องจ๋ามาเดี๋ยวข่อยมาเก็บแล้วกันนะจ๊ะมาอีกแล้วเด้อนี่จะไม่แต่บักหอยเด้อจ้ะพี่นี่อู้ยตัวบักใหญ่เลยพี่น้องจ๋าจะมาเห็นบ่
One, two.
โอ้ย นี่ข่อยมักต้นน้อยๆซ้ำนี่ดอกนี่จับไปหมู่ใดกินไม่แต่บักหอยพี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้วใครอยากกินบักหอยนะจ๊ะวันนี้เอาใจคนชอบกินบักหอย เนี่ยข่อยมักโตซ้ำนี่แล้วนี่กิน กลืนเลือดกลืนเลือดเลยน้อง บักหอยคือสิมาหลายแต่สัว อันนี้เป็นที่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อเป็นจะได้พงมาเจ้าสบายได้บ่จ้ะ ต้อนรับสู่อิสานวีซ่าลูกอีสานสุรินทร์ไม่กินสุราแต่พามากินบักหอย ลูกอีสานทุ่งกุลานะพี่น้องจ๋าบ้านข่อยอยู่ในทุ่งกุลา ใครที่อยู่รู้จักทุ่งกุลาบ้าง ทุ่งกุลาก็คือจังหวัดสารคามศรีสะเกษบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดใช่ไหม พี่น้องจ๋านี่ข่อยจะเอาตัวซ้ำนี่เอามาแกะกินเลย จะมาแกะกินเลยได้อจ้ะเด้อ นี่นี่นี่กำลังดี ไม่เอาตัวใหญ่มากนะจ๊ะท่านผู้ชมขาเดี๋ยวนางงามจะเอาไปล้างนะท่านผู้ชมขาเพราะว่านางงามบอกว่านางงามได้เต็มแล้วนะคะ เอาไปล้างเลยนะคะ เนี่ยวิมเก็บใส่เก็บใส่เก็บ มันเยอะมากเลยนะ
Look the seaweed.
นางงามได้ อันนี้เป็นซีวีดที่เขาไปใส่ซุปมิโซะซุปนะทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะมันกระดาษเลยนะ เห็นไหม เอาไปตากแห้งแล้วก็ใส่มิโซะซุปแล้วก็มีบักหอยบักหอย บักหอยอะไรนะบักหอยจุ๊บ
It's a nice fresh one, huh?
หอยจุ๊บนะคะ You can take some more. I pick the small one นะ I pick the small one and you make clean. Yeah, what where is it? This small one I pick so I can พี่น้องเอาขุมาเอาทุกขุมาหน่อยเดี๋ยวสภาพไปเก็บบักหอย Yeah, pick the small one. How many you want to eat now?
All the small ones.
Yes, all the small one. เก็บดูหน่อยๆนี่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวขอสิแกะเด้อ ขอสิแกะให้นางงาม นางจุ่มเดียวค่ะบ่ต้องไปใส่ค่ะ หนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด เก้าโต้ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวใส่นางงามเอาไปล้าง
What is this one, sir?
No, wait, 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 wait. Put this one down, please. โอ้ยจะเก็บมาหน่วยได้สูมึนงงไปหมดแล้วนี่ พี่น้องจ๋าจะเบิ่ง จะเก็บมาหน่วยใดอ่ะ this I'll take this one ไปล้างก่อน this one clean first ไป พี่น้องเต็ม เอาไป clean first นะคะ ไป เดี๋ยวตามนางงามไป นางงามของเราเก็บไปนะคะท่านผู้ชม เก็บนะคะเก็บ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  พี่น้องจ๋าเก็บเอายืนงงในดงบักหอยมันมีเรืออยู่ตรงนั้นด้วยนะ วิวสวยมากเลยพี่ไหน โชว์สิ นางบอกว่าใหญ่มากเลยสองตัว พี่น้องจ๋ามาเดี๋ยวข่อยมาเก็บแล้วกันนะจ๊ะ พี่น้อง this way ละค่ะ clean เลยนี่นี่ เอาไปล้างค่ะเดี๋ยวฉันจะแกะให้เธอรับประทานนะคะท่านผู้ชมค่ะพี่น้องมันบรรยากาศด้วยจ้ะสวยสวยจะเบิ่ง ล้างสวยๆด้วยเธอ นะ ล้างสวยๆอันนั้นก็เอาไปล้างอยู่บ้านแกะออก นี่จ้าพี่น้องบรรยากาศแดดดีมากเลยท่านผู้ชม เห็นไหมนี่ดงบักหอยที่เราเก็บกันนะ อุ้ยอ่อนซอนแห้งบักหอยสัว ที่สมมติขักสมแน่แต่อีพ่ออีแม่ไม่แต่บักหอยบ่มีก้อนหินมีคนว่านี่มันก้อนหินเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ก้อนหินเด้ออันนี้บักหอยด้วยจ้ะ บักหอยบักหอยบักหอยหมดเลยนี่เป็นบักหอยนี่เป็นมันตั้งกันยังสิ กูดูกระดือนี่บักหอยเด้อนี่เห็นบ่ นี่แม่นหมดนี่เห็นบ่ แม่นหมดนี่ข่อยแกะขึ้นมานี่ นี่ก็แม่นเนี่ยตัวหนึ่งเห็นบ่ ก็เลิศอยู่นะท่านผู้ชมขา อุ้ยบืดบ่อยากยืนงงในดงบักหอยจะเก็บหน่วยใดก่อน นะมาเด้อผู้ใดมีแรง เดี๋ยวข่อยสิมาแกะบักหอยก่อนพี่น้องจ๋าผู้น่ะนางงามเอาไปล้างรอบสองเลยพี่น้อง มึงบักหอยจังข่อยมาได้หน่วยน้อยๆเป็นตาหักเห็นบ่ เต็มไปหมดเลยจ้ะนางงามเรียบๆล้างนะคะคุณขา เนาะมัน อันนี้บักหอยสาวเดี๋ยวมันเป็นสีชมพูเห็นไหม นี่คือบักหอยสาว โอ้ย อืดไปอยากไปดูนางงามล้างก่อนนะท่านผู้ชมแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะฮะ ล้างดีๆเด้อนี่ ล้างดีๆน้ำใสมากเลยอู้ seaweed แม่ นอก seaweed เนี่ย seaweed ซาซาเอะ
Yeah, because this one looks so good, huh?
seaweed เอาไปใส่ซุปใครเคยกินมิโซะซุปก็อันนี้แหละค่ะ เคยไปร้านฟูจิไปร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะมิโซะซุป เต็มเลย seaweed ไหม I not have to make too good ไป ดูนะนางงาม เก็บใส่ถังกลับบ้านนะคะเอาไปนิดหน่อยนะคะไม่เอาเยอะเพราะมันหนักนะคะ